สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีสิงห์ประจำวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของข่าวสาร ความคืบหน้านะคะ สิ้นสุดการรอคอยนะคะ อาจจะมีข้อสรุปเกิดขึ้น หรือว่ามีการได้รับชัยชนะ หรือมีการจบปัญหาด้วยดีนะคะ สัปดาห์นี้เรื่องของการงานนะคะ ชาวสิงห์จะมีความมั่นอกมั่นใจมากขึ้น เชื่อมั่นในความคิดหรือการกระทำของตัวเองค่อนข้างมากนะคะ มีความคืบหน้าเกิดขึ้น ดึงดูดเรื่องประสบความสำเร็จนะคะ ช่วงนี้ยังเหมาะกับงานเข้าสังคมนะคะ การพบปะสาธารณชน หรือการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะ ก็สามารถเอาชนะคู่แข่ง หรือสะสางจัดแจงเรื่องงานได้มากขึ้น ใครที่เจออุปสรรคอยู่นะคะ ช่วงนี้กำลังผ่านพ้นไปด้วยดี ที่ตกงานก็มีเกณฑ์ถูกเรียกสัมภาษณ์นะคะ หรือว่าได้งานใหม่เกิดขึ้น นักเรียนนักศึกษาก็มีเกณฑ์สอบผ่านหรือได้เรียนต่อสอบแข่งขัน การเงินนะคะ ช่วงนี้ถือว่างอกเงยนะคะ มีรายได้รับเข้ามานะคะ ทั้งรายได้หลักรายได้เสริม เป็นสัปดาห์ที่เอ่อค่อนข้างจะมี รายได้เป็นบวกมากกว่าที่ใช้จ่ายออกไปนะคะ เรื่องของสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะคะ ช่วงนี้พร้อมสู้พร้อมลุยใช้ชีวิตเต็มที่ คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ ที่รอคอยข่าว ข่าวเรื่องของความรักนะคะ ก็อาจจะมีเกณฑ์จิตใจตรงกันจากคนที่คุณใฝ่หานะคะ หรือคนที่คุณหมายปอง ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ความรักสดชื่นสมหวัง มีการปรับปรุงเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ที่พักอาศัยร่วมกันเกิดขึ้นได้ บางคู่เกี่ยวกับการวางแผนท่องเที่ยวเดินทางนะคะ หรือมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นร่วมกันในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ